ມັນສຸກສະຫຼັບກັນ ນີ້ ໂອ້ຍ. ໂດຍ ກາບສະບາຍດີທ່ານຜູ້ເບິ່ງ ກ່ຽວເຂົ້າອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່ຽວເຂົ້າຕາກແດດມື້ນີ້ ຕາກແດດແຕ່ມີນ້ຳນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືວ່າຕາກແດດແຕ່ມີນ້ຳເນາະ ນ້ຳຢູ່ຂ້າງລ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳຢູ່ໄຮ່ນາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ນ້ຳ ໃສ່ລອງເທົ້າບູດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ລອງເທົ້າບູດ. ນີ້ ພະນາງກໍໄດ້ອັນ ຂັດຂອງຂັດແອວພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແມງມັນບໍ່ຈັງ ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ແມງມັນ ບໍ່ແມ່ນແມງເຫົ່າເນາະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເປັນໃດ ແດດຢູ່ບໍ່?
ແດດຮ້ອນ.
ເຈົ້າຄືບໍ່ໃສ່ອັນຜ້າປິດໜ້າແດ່?
ບໍ່ ບໍ່ຊິນ.
<laughs> ເອົາແຫຼະ ໜ້າຂອງໄກ່ຄືຢູ່ໄກໝູ່ແລ້ວ <laughs> ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ສູງກວ່າໝູ່ເລີຍ ໜ້າຂອງໄກ່ນີ້. ພຸ້ນເຂົາເຈົ້າພຸ້ນ ລົງໄປລຽງໜ້າກັນເລີຍແຫຼະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ນີ້ ດຽວກ່ອນຄົນຜູ້ເບິ່ງຊິວ່າໄກ່ອູ້ອີກເນາະ. ດຽວຂໍອະນຸຍາດກ່ຽວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ຍ ມັນກໍຊິບໍ່ໄດ້ກິນ ກິນເຂົ້າກັບຕົ້ມເປັດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມງມັນກໍແມ່ນຫຼາຍພຸ້ນນະ. ກ່ຽວເຂົ້າກໍບໍ່ແລ້ວເທື່ອແລ້ວ ໂລະໄລ່ຄຸບແຕ່ແມງມັນ.
ມັນໄດ້ເບິ່ງຕົ້ນ ຕົ້ນນີ້ມັນ
ແມ່ນບໍ່? ມັນ ບໍ່ແມ່ນເລົາ ເລົາ. ໂອ້ ຂອງໜ້າບ່າວໄກ່ສູງກວ່າໝູ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ດ້າມກ່ຽວອີສາຍຄືຍາວແທ້.
ມັນຈຶ່ງບໍ່ໄດ້ກົ້ມ ເຈັບແອວອະ ຕອນດ້າມກ່ຽວ.
ໂອ້ຍ
ດ້າມກ່ຽວຍາວແລ້ວບໍ່ໄດ້ກົ້ມ.
ຂາດເອົາບ່າວແມັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວແມັກໄປໂຮງຮຽນ. ເອົາແຫຼະ ທາງນີ້ຄືບໍ່ມີນ້ຳວະ?
ຂອງພັນນະມັນມີຢູ່ແລ້ວ.
ແນ່ ຜູ້ໄປອີກແລ້ວນາງມັນ.
ມັນຢູ່ໃນ
ໃສ ຕາບໍ່ດີວະ.
หลับเปิดมาหลัดบ่เห็นบัดแมงมันกะโอ้มันน่ะของบ่ซิงพี่น้อง
ดีดับคิว
นี่แมงมันทางบ่หลายของเจ้านางดอกคิดว่าของเจ้านางนี่หลายๆ
นั่งก็เอาเนาะ
แต่นางให้ก็เก็บเนาะก็บ่ตอนนางให้แต่นางเก็บเป็นเจ้า
เก็บแต่เช้าแล้ว หิวข้าว
แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่ให้เกี่ยว
งานไทยเกี่ยว
แล้วแต่ให้เกี่ยว
ขึ้นแล้วพี่น้องเที่ยงละ
ขึ้นกินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้อง
เกินมาเที่ยวบ่เออมาเที่ยวบ่มาช่อยวะ มาช่อยวะฮะ
ขึ้นกินข้าวเที่ยงแล้วพักผ่อนจักหน่อยช่วงบ่ายลงมาใหม่
มึงทำสิมาช่อยบ่ฮะ มาช่อยบ่ ฮะ
เจ้ามาได้ซื้อเจ้าเนี่ยมาแต่โรงเรียนบ่
ปิ้งยังวะ
ปิ้งหมูคือปิ้งหยัง
สบายดีพี่น้อง ฮ้อน เมื่อย เมาแดดตาลายพี่น้อง ไปเกี่ยวเขาไป ไปชิคเก้นไปเกี่ยวเขาไป หาไปเกี่ยวเขาไปไปเกี่ยวเขาไปเขาไปเกี่ยวเขา ไปเกี่ยวเขา
ไปเกี่ยวข้าวตอนละเอาเกี่ยวให้ไปจนหอดไหนา
ว่า
<laughs> เออ มันมานำแหละหมอว่ามันใหญ่ขึ้น เคยได้ ยามเกี่ยวข้าวนี่พี่ไปนำ แต่ในนอกกูก็นำ
ถอนหญ้าพี่น้อง รองเท้ามันโบดไก่กะ ຖ້າມີຄົນມາດຶງໃຫ້ຊິດີກວ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ. ຂຶ້ນມາເຢັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ນອນແປັບດຽວ. ລົມແຮງໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບມາພີ້ລະ. ອຸ້ຍ ໜາວ. ເຮັດຫຍັງແມ່?
ໝາກຖົ່ວຊິແບ່ງ.
ຖົ່ວພີ່ນ້ອງ
ແບ່ງໃຫ້ຍາດພີ່ນ້ອງກິນນຳ.
ຊິໄປໃຫ້ອັນປ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າຢູ່ໂນນສູງ ແລ້ວກໍປ້າລິນ ຢູ່ເຮືອນໃຕ້
ເຮືອນໃຕ້ ປ້າ
ທັງສອງປ້າ ແລ້ວກະເຈ້ສົມຊົງນຳ. ຖົ່ວປີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົວປີ
ຖົ່ວປີເພິ່ນຜູ້ໃດກໍຢາກກິນເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ປູກ ເພິ່ນວ່າ ຜູ້ໃດມີຮົ້ວມີສວນໃຫ້ແດ່ເດີວ່າຊັ້ນ ໄປກິນນຳແດ່.
ແມ່ນ້ອງເທນບໍ່ມາເຫັນເນາະ ແມ່ນ້ອງເທນມາເຫັນ
ມາເຫັນ <laughs> ແມ່ນ້ອງເທນມາເຫັນ.
ອັນນີ້ເກັບມາໃສນີ້?
ເກັບມາແຕ່ໄຮ່ຢູ່ນາສວນຢາ
ນາສາພຸ້ນ. ແມ່ນ. ເຮັດຫຍັງກິນນະ?
ປີ້ງເປັດ ປີ້ງໝູ ປີ້ງຫົວເປັດພີ່ນ້ອງ. ຫົວທາບີ.
ເວົ້າກັບດູພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ບໍ່ຕ້ອງກັບເດີ ເວົ້າຫົວທາບີຢ່າງດຽວ.
<laughs> ໃສ່ຖົງດ້ວຍ ຊິໄປໃຫ້ຢູ່ໂນນສູງກ່ອນ ແລ້ວກໍ
ອີສັກກະຕົກ
ພ້ອມພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ຈະແບ່ງກັນກິນ. ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ ຈົນຊິຫຼັບຢູ່ນີ້ ໄກ່.
<coughs> อิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาสิเมือเด้อบัดนี้
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีท่านผู้ชม
เอามา <coughs> มาเพาะพาข้าวพี่น้องเอ้ย
อ้าว ก็เลยกินเลย
ก็เลยกินเลย
สวัสดีพี่น้อง
แซ่บเสย
แซ่บเสย
เด้อ หมากถั่วนะ
เคยหลับเคยมา
เนี่ย
หาเก็บขึ้นมาแต่อันนั้นเด้อ สวนบางคุณยายได้เนี่ย แต่ในข้างเฮือนน่ะ มันทะละใหญ่
เห็นแล้ว
โดย
ข้างเฮือนน่ะ
ไปเห็นใหม่ทำไม
เอาไปบอกอัน เอาไปนั่น
ขอบใจอ้ายเอื้อย เอามาก่อนเด้อ เมื่อกันไหนเขาสิถาม
คนเขา
คนเขา เอ้ย เกี่ยวข้าวมื้อนี้บ่คนดอก สิเกี่ยวเบิดมื้อมื้อนี้
งานนี่ว่ะ
ฮะ
น้ำหวยบ่เนี่ย หน้าไหน
หน้านี่แหละ
น้ำหวยแล้วแหละ
แล้วแต่เขาสุกอะ เหลือแต่เขาดิบบัดนี้ ฮุบไปฮุบมานะ อันนี้สิเดี๋ยวเกี่ยวตัวนี้แล้ว ประมาณครึ่งหนึ่งก็สุกออกมาหน่าย มันสุกสลับกัน นี่ ป้าบ่มีกบบ่มากินนำเนาะป้าเนาะ ว่าป้านะกินข้าวแล้วบ่ป้า
ถั่วล้างไส้มาให้เลย
ป้าโตได้กินหมากถั่วปี
แล้วก็หา
กินแล้วก็ป่นกบ
โดย
ซื้อกบนำบ่าวจันที
ถ้ากินฮอดป้าก็มีแต่กบเท่านั้น
โดย โดย
ป้าแพงแห้งอันนี้
<laughs> เดี๋ยวกันนะ ขึ้นปากซองป้า เดี๋ยวสิซื้อมาให้
โอ้ย ก็ได้ว่าสิไปใส่เบ็ด
<laughs>
ก็ได้ว่าสิใส่เบ็ด
กบแล้วไม่ตัวได้นอก
จะให้
จอย ป้าเมือ แล้วจังมาใหม่ เมือนอนก็แป๊บหนึ่งก็ บ่อยากนอนนะบ่
คนค่ะแล้วค่ะ ถ้าสิไปใส่ค่ะ
บ่ มา เดี๋ยวเมือนอนแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่
ไปสี่กันนั่น
เออ
แม่ว่า
จ่อยอยู่นะ ข่อยไปอยู่เตียง
ซ้ายส่วนไปนอนนะ มึงก็ว่าไปนอนเนี่ย
เออ
ใช่ค่ะ อันนี้ลูกค้า จะนั่งใช่ปะ
โอเค พี่น้องมา บายบาย พ้อกันใหม่ โอ้ย มาให้กินข้าวพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเด้อ
ได้หยังกิน
โอ้ หลายแนว
มันสุกอยู่บ่เนี่ย ปิ้งเป็ดนะ
สุกแล้ว บ่สุกกระดูก
สุกแต่กระดูกมัน
กินข้าว
กินข้าวเที่ยงเนี่ย ไก่บ่ได้กินละ ไก่กินมาแล้ว
แม่มัน
ก็
นี่มันเก็บพี่น้องเอ้ย
ได้เต็มถ้วยเลย
เต็มถ้วยพอดี
ไก่กินมาอยู่โน่นสูงล่ะ
ต้มจืดกับแมงมันอีกอะ มัน
มันบ่ บ่ได้ใส่น้ำมันบ่นะ
ใช่
ได้อยู่
คนต้น
เออ
แซ่บของแมงมันอยู่หน้า
บ่เอามากินได้ซะ
จะกินหรอก กำลังตาม
เนาะยกมาถ้วยก็ได้